พี่น้องมาเบิ่งนำกันว่า ก่อนขัดพื้นห้องน้ำยายต้อยเป็นแบบนี้เด้อ แค่นี้เบิ่ง มันนี่ได้สูตรลับมาสิมาขัดเบิ่งว่าสิเป็นบ่ อันนี้ก่อนขัดเด้อนี่เด้อพี่น้องเบิ่งนำกัน อันนี้ก่อนขัดค่ะ ประมาณนี้ เอาเราเอาแฟบเด้อเอาแฟบกับสกอตไบรท์ขัดที่ออกบ่ ออกแค่นี้เห็นบ่ แล้วจะเอาแปรงขัดด้วยบัดนี้ มาทางนี้นะ ขัดเบิ่งออกบ่ อันนี้เอาแฟบด้วยค่ะแฟบ ออกแค่นี้ อันนี้เป็นแปรง อันนี้สกอตไบรท์ ออกแค่นี้ มันจะตอนนี้มีสูตรมาลองสิลองเบิ่งว่าเนี่ยมันสิออกบ่ รอแป๊บเอาผงซักฟอกกับแปรงขัดทุกคนมันบ่ออกเห็นบ่ มันเป็นคราบฝังแน่น เนี่ย อันนี้เอาน้ำทำความสะอาดแล้ววันเถอะ มันบ่ออก มันเป็นคราบฝังแน่นมาสิได้ต่อยที่ลองสูตรนี้ด้วยบัดนี้เอาสิมาลองสูตรนี้ได้ไหมทุกคนสูตรขัดห้องน้ำที่มันฝังฝังขัดบ่ออกเมื่อกี้ลองผงซักฟอกกับเอาแปรงขัดสกอตไบรท์ขัดคราบฝังแน่นมันก็บ่ออก เอาเข้ามาลองสูตรนี้บัดนี้ ผงซักผ้าเด้อ ผงซักผ้าสองช้อนโต๊ะ เบกกิ้งโซดา เบกกิ้งโซดาสองช้อน เบกกิ้งโซดาสองช้อนโต๊ะเพื่อนทุกคน หนึ่งช้อน สองช้อน เบกกิ้งโซดาสองช้อนน้ำ น้ำผสม ไม่ได้ใส่น้ำหลายเด้อเฮาก็เทส่วนผสมให้มันเข้ากัน ก็เกลือละลายให้เขาไปขัดของน้ำ รอให้เกลือละลาย ไปเบิ่งน้ำกันว่าสูตรนี้มันสิ สิขัดของน้ำออกบ่ไป ส่วนผสมเข้ากันแล้วทุกคนจะต่อยกับสิขัดได้บ่เนี่ย เริ่มขัดกันเลย สิออกบ่ ลองสูตรนี้เบิ่งออกบ่ เบิ่ง หลังจากที่ยายต้อยเอาส่วนผสมขัดแล้วเนาะ เอาแปรงขัดบ่ออกพี่น้องต้องเอาสกอตไบรท์มึง ดีกว่าแต่ก่อนบ่จะว่า รีวิวหลังเฮ็ดเด้อนี่เด้อ เนี่ย ตอนนั้นดำปื้อๆอยู่เด้อพี่น้อง ขัดออกดีก็เก่าหลาย แสดงว่าสูตรนี้ได้ผล แต่ก็ต้องใส่เวลาขัดนิดนึงเอาสกอตไบรท์ขัดด้วยพี่น้องเด้อเห็นบ่ เห็นมองนี้บ่ นั่น ออกระดับหนึ่งได้นี่ดีก็เก่าหลาย แต่เห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ฝากแชร์ไปให้หมู่ที่เพิ่นห้องน้ำขัดบ่ออกเด้อพี่น้องเด้อ ให้เพิ่นฮู้นำกัน ห้องน้ำก็สิได้ขาวสะอาด สูตรนี้ได้ผลค่ะ